อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับคุณครูอันวานะวันนี้ก็สอนวิชาเช่นเดิมนะครับก็คือวิชาคลาส ต่อจาก อี พี หนึ่งของคาบที่แล้วนักเรียนที่พลาดเรียน คาบที่แล้วสามารถย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับเป็นคลิปวิดีโอวิชาอัคลาก อี พี หนึ่งอ่านะ ส่วนวันนี้คุณครูก็จะต่อจาก คาบที่แล้ว อี พี หนึ่งนะก็คือเรื่องเดิมก็คือเรื่องการเดินนั่นเองอ่านะเรื่องการเดินนั่นเอง นะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียน อ่านคำหลักในกระดานก่อนนะตามคุณครู อ่านะครับเดี๋ยวให้นักเรียนอ่านคำหลักในกระดานตามคุณครูก่อนนะครับ อ่าเริ่มกันเลยนะครับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม นักเรียนอ่านตามได้เลยนะนักเรียนอ่านตามได้เลย วิชาอัคลาก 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 เรื่องการเดิน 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 มองต่ำ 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 จุดเด่น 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 สิ่งกีดขวาง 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 อุปสรรค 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 ไม่ใช่มะฮรอม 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 ดึงดูดความสนใจ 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 ข้างเดียว ข้างเดียวข้างเดียว อ่าจบแล้วนะครับคำหลักที่คุณครูจะโยงเรื่องสอนในวันนี้ เริ่มกันเลยอ่านักเรียนดูคำแรกเลยนะเราจะเห็นได้ว่าที่คุณครู นะ ยกตัวอย่างคำหลักขึ้นในกระดานเนี่ยคำแรกจะเป็นคำว่ามองต่ำ อ่า มองต่ำยังไงครับนักเรียน อ่านี่สายตาของเราเนี่ยนะ นี่สองลูกนี้ เวลาเราเดินนะเราจะต้องมองต่ำลงเล็กน้อย อ่านั่นคือมารยาท อ่า ในอิสลามของเรานะครับนั่นคือมารยาทในอิสลามของเราสายตาของเราเนี่ยจะต้องมองต่ำลงเล็กน้อย นะ แต่ไม่ใช่ว่าเรามองแล้ว เราไม่ได้สังเกตสิ่งอื่นเลยอ่ายิ่งเดี๋ยวนี้มี อ่าเป็นในยุคที่ อะไรนะ เจริญรุ่งเรืองอ่ามียานพาหนะมีนู่นนี่นั่นนี่เต็มไปหมดเลยบนถนนเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องสังเกตด้วยนะต้องรู้เห็นสิ่งที่อยู่รอบตัวของเราด้วยนะ ที่สำคัญเลยนะไม่ต้องไปสอดรู้สอดเห็น บ้านเรือน นะหรืองานการของคนอื่น เพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวมีความว่า ท่านนบีได้กล่าวไว้ว่าลาตะยัสซะซู จงอย่าสอดรู้สอดเห็นเรื่องของผู้อื่นอ่านะเพราะฉะนั้นแล้วมารยาทในการเดินของเราเนี่ยก็ นะให้เดินแต่เพียง ตามเป้าหมายที่เรา อยากจะไปอ่า นะครับเพราะฉะนั้นแล้วในระหว่างการเดินนี้สายตาของเราต้องมองต่ำลงเล็กน้อย อ่าเห็นไหมคำที่ครูชี้ในกระดานเมื่อกี้ นะต่อไป นะ จุดเด่น นะ จุดเด่น เราอย่าเดินอยู่หน้าเพื่อนนะอย่าเดินอยู่หน้าเพื่อนของเราเนี่ยเพื่อแสดงสถานะของตัวเราเอง นะยกตัวอย่างเช่น อยากให้เพื่อนรู้ว่า ขณะนั้น นะ เราเนี่ยโอ้ดูเด่นกว่าเพื่อนแล้วนะอะไรแบบนี้ ในทำนองนี้ นะพยายามที่จะทำให้ตัวของเราเนี่ยเป็นจุดเด่นณเวลานั้นๆนะต่อหน้าเพื่อนๆของเราเพื่อแสดงสถานะอะไรบางอย่างเช่นอยากให้เพื่อน เห็นถึงความ โกอยากให้เพื่อนเห็นถึงอะไรความมาดของเราต่างๆเหล่านี้อ่านั่นคือสิ่งที่เราไม่ควรนะ ไม่ควรแสดงสถานะของตัวเราเองนะ ในขณะที่ว่าเดินอยู่หน้าเพื่อนอ่านะฮะในขณะที่เดินอยู่หน้าเพื่อน เราควรเดินอ้อมไปข้างหลังนะควรเดินหลัง นะควรเดินหลังเพื่อนและอย่าพยายามทำตัวเป็นจุดเด่นเหมือนที่คุณครูได้บอกเมื่อกี้ในกระดานนั่นเองนะครับ ต่อไปเลยนะ เวลาเราเดินเราเจอสิ่งกีดขวางนะ อะไรบ้างสิ่งกีดขวางนะครับนักเรียนยกตัวอย่างเช่นขอนไม้ หรือ เหล็กต่างๆหรือสิ่งต่างๆที่เป็นอุปสรรคทำให้การสัญจรไปมาเนี่ยเกิดความยากลำบากเพราะฉะนั้นแล้ว เราเนี่ยจะต้องเอาสิ่งกีดขวางนั้น นะ จะเป็นสิ่งใดก็ตามนะที่อยู่บน ถนนที่เราสัญจรไปมาเนี่ยนะ นะซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เอาออกอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุ นะ จะทำให้เกิดอุบัติเหตุบนถนนได้เพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้องเอาสิ่งกีดขวางนั้น การที่เราเอาสิ่งกีดขวางนั้นออกจากถนน สัญจรไปมา อ่าเป็นมารยาท นะเป็นมารยาทที่ดี และเป็นการศรัทธาท่านนบีว่าเป็นการศรัทธาที่อ่อนแอที่สุด แต่ก็เป็นการศรัทธานะเป็นการศรัทธาด้วยเพราะฉะนั้นแล้ว การเอาสิ่งกีดขวางออกจากถนนออกเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการศรัทธาอัลลอฮ์ก็จะตอบแทนผลบุญให้กับเราด้วยเช่นกัน นะ อย่าลืมนะครับนักเรียน ต่อไปนี้เราเห็นสิ่งกีดขวางบนถนนหนทางที่เราสัญจรไปมา หรือบนถนนที่ไหนก็แล้วแต่นะฮะ ที่ผู้คนเนี่ยนะ เดินสัญจรไปมานะเดินทางไปมา เรา สัญญากับตัวเราเองว่าเราจะเป็นหนึ่งในผู้ที่จะไม่ยอมมองดูเฉยๆเราจะเอาสิ่งกีดขวางนั้นออกจากถนนหนทางนะเพราะเราเรียนมาแล้วมารยาทในวันนี้นะการที่เอาสิ่งกีดขวางออกจากถนนนั้นเป็นส่วนหนึ่งของการศรัทธาเช่นกันถึงแม้จะเป็นการศรัทธาที่ระดับอ่อนแอ อ่าต่อเลยนะครับ อุปสรรค คำต่อไปนี่ในกระดาษเนี่ยอุปสรรค หลีกเลี่ยงการเป็นอุปสรรคบนถนน อืมจงระมัดระวังรถ และให้ความสนใจคนเดินเท้าอื่นๆด้วย ไม่ใช่เดินแต่เรานะ ถนนเส้นนี้นะฉันจะเดินยังไงก็ได้ อย่างนี้นะไม่ได้สนใจแล้วว่าผู้อื่นเดินชนผู้อื่นยังไงเดินตัดหน้าผู้อื่นเดินไม่ได้สนใจเขาเรียกไม่แคร์ไม่แคร์ผู้อื่นเลยเอาแต่ใจเรา นะอย่างเดียวนะโดยที่เราไม่ได้สนใจว่าผู้อื่นก็ต้องการที่จะ สัญจรไปมาเดินทางไปมาบนถนน เส้นนี้ด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นแล้ว นะเราต้องให้ความสนใจคนเดินเท้าอื่นๆด้วยนะ นะหลีกเลี่ยงการเป็นอุปสรรคบนถนนอย่าทำตัวเราเนี่ยให้เป็นอุปสรรคกับผู้อื่นอ่า นะครับ ต่อ ห้ามผู้ชายเดินชิด หรือเดินสองต่อสอง กับสตรีที่ไม่ใช่ มะฮรอมอ่าในกระดานเนี่ยสตรีที่ไม่ใช่มะฮรอมอ่าเห็นไหมครูชี้ในกระดาน นะไม่ใช่มะฮรอม คุณครูครับ ใครไม่ใช่มะฮรอมคืออะไรครับ ไม่ใช่มะฮรอมก็คือผู้ที่เป็นผู้หญิงที่ สามารถแต่งงานกับเราได้นั่นเองอ่าไม่ใช่ญาติพี่น้องของเรา นะครับ เขาสามารถแต่งงานกับเราได้นั่นแหละคือไม่ใช่มะฮรอมเพราะฉะนั้นแล้วนะเราเป็นผู้ชายเราอย่าเดินชิด หรือเดินสองต่อสอง กับสตรีกับผู้หญิงที่ไม่ใช่มะฮรอมมากจนเกินไป นะเพราะฉะนั้นแล้ว ตอนที่เราเดิน สัญจรไปมาบนถนนเนี่ยเวลาเห็น ผู้หญิงเยอะๆหรือเวลาเห็นผู้หญิงเนี่ยเราก็ควรเดินหลีกเลี่ยงสักนิดนะอย่าเดินไปใกล้ชิด หรืออย่าเดินสองต่อสอง นะ ต่อไป นะครับ ดึงดูดความสนใจ อ่ามีเยอะแยะสิ่งที่ดึงดูดความสนใจอ่าสิ่งที่ดึงดูดความสนใจนะที่สำคัญถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้หญิงอ่าเป็นสตรีเราควรเดินในที่สาธารณะโดยไม่ทำในสิ่งที่ดึงดูดความสนใจนั่นเองเป็นยังไงครับดึงดูดความสนใจ นะดึงดูดความสนใจของผู้ชายด้วยนี่ที่สำคัญมากเลยผู้หญิงเราเป็นผู้หญิงเนี่ยนะเวลาเราเดินบนถนนสัญจรไปมาเนี่ยนะเราอย่าทำตัวของเราเป็นที่ดึงดูดความสนใจของผู้ชาย นะครับ เช่นนะสวมเครื่องประดับ ต่างๆอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ดึงดูดความสนใจของผู้ชายได้ด้วยเช่นกันเราไม่สมควรสวมเครื่องประดับต่างๆในขณะที่เราเดินไปที่สาธารณะ นะยกตัวอย่างเช่นใส่ สร้อยคอใหญ่ๆนะ คนดูแล้วรู้สึกดึงดูดใจ ที่สำคัญเราเป็นผู้หญิงถ้าผู้ชายดูแล้วนะเกิด การดึงดูดใจอะไรแบบนี้ หรือใส่แหวนใหญ่ๆ หรือใส่สิ่งของที่มีค่าต่างๆนะที่เป็นเครื่องประดับ เพราะว่าเครื่องประดับเนี่ยเป็น ชนิดหนึ่งที่จะทำให้ดึงดูดความสนใจของผู้ชายได้ นะครับ และหรือเราใส่น้ำหอม อันนี้สำคัญมากเราเป็นผู้หญิงจำไว้นะครับเราอย่าใส่น้ำหอมนะ เพราะการที่เราใส่น้ำหอม นะ เวลาผู้ชายนะเดินผ่านผู้ชายได้กลิ่นน้ำหอมของเรานั้น นะ เราเนี่ยบาปนะ ถึงกระทั่งว่านะ นะบาง อ่าอะไรนะ ถึงกระทั่งว่าถ้าคุณจำไม่ผิดนะถึงกระทั่งว่าเราเนี่ย ได้ทำผิด ผิดใหญ่แล้ว ได้ทำผิดที่ ที่ ศาสนาห้าม เป็นบาปใหญ่ เพราะฉะนั้นแล้วผู้หญิงสำคัญมาก เราต้องไม่ใส่น้ำหอมในขณะที่ออกไปยังที่สาธารณะนั่นเอง นะซึ่งจะดึงดูดความสนใจของผู้ชายเป็นอย่างมากเลยน้ำหอม นะผู้ชายใส่ได้ไม่เป็นไร นะแต่ผู้หญิงนะ ห้ามใส่น้ำหอมไปในที่ สาธารณะ นั่นเองนะครับ ต่อไปสุดท้ายแล้วนะครับในเรื่องของการเดิน หลังจากนี้ก็จะเป็นการเล่าเรื่องราวสอนใจก็จะเป็น อี พี สาม ต่อไปอินชาอัลลอฮ์ในคาบหน้านะก็สุดท้ายในวันนี้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ห้ามพวกเราใส่รองเท้าหรือรองเท้าแตะข้างเดียวเดินอ่าไม่ได้นะนักเรียน อย่าคิดว่าเอ๊ะ จะแหวกแนวหน่อยดิ เอารองเท้าแตะมาใส่ใส่ข้างเดียวเดิน สัญจรไปมาอ่าคิดว่าตัวเองเท่ อ่าแหวกแนวแปลกกว่าเพื่อน อ่าใส่รองเท้าข้างเดียว นะฉันเก๋าอ่า อันนี้ท่านนบีได้ห้ามนะท่านนบีได้ห้ามอย่าใส่รองเท้าแตะข้างเดียวเดิน นะเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งต่างๆที่คุณครูได้พูดถึงในวันนี้ นะ ทั้งหมดนี้เป็นมารยาทนะเป็นอัคลาก นะที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ทรง สอนเอาไว้ได้ทรงปฏิบัตินะให้เราได้ปฏิบัติตาม นะใครที่ปฏิบัติตามผู้นั้นก็จะเป็น ผู้ที่ปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใครปฏิบัติตามสุนนะห์ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะ เขาก็จะเป็น อุมมะห์ของท่านนบี ที่ได้รับ การช่วยเหลือจากท่านนบีนะในวันกิยามะห์ด้วยอินชาอัลลอฮ์นะ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพียงแค่ ท่านนบีได้สอนไว้อย่างเดียวแต่เป็นคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วย เหมือนข้างต้นที่คุณครูได้กล่าวไว้ในบทเรียน ใน อี พี ที่หนึ่งนะ ที่อัลลอฮ์ได้ตรัสไว้ในอัลกุรอานมีความว่าและจงทำให้การเดินของเจ้าเนี่ยพอประมาณอยู่ในซูเราะห์ลุกมานอายะห์ที่สิบเก้า นะ สำหรับวันนี้นะวิชาอัคลากของครูอันวา นะ คุณครูจะมอบหมายงานนะให้นักเรียนเนี่ยไปปฏิบัติสาธิตการเดินอีกครั้งหนึ่งแต่รอบนี้ไม่เป็นไรไม่ต้องส่งคลิปมาแล้วนะครับอ่าเพราะเดี๋ยวจะเป็นภาระกับนักเรียนอีกนะนักเรียนต้องเรียนอีกหลายวิชาอีกนะ วันนี้คุณครูใจดีนะให้นักเรียนไปปฏิบัติการสาธิตการเดินนะให้ดูเนื้อหาจากข้อที่สี่อ่าจนถึงข้อที่สิบว่าเนื้อหาข้อที่สี่จนถึงข้อที่สิบเมื่อกี้คุณครูสอนอะไรไปบ้างอ่ามี มีการสอนให้เราเดินแบบไหนบ้างอ่าให้เราสาธิตการเดิน เฉพาะในเนื้อหาข้อที่สี่ถึงข้อสิบเท่านั้นนะครับ อืมเดินให้ใครดูครับคุณครูเดินให้ใครก็ได้ที่อยู่ที่บ้านเราผู้ปกครองหรือใครก็ได้ในครอบครัวเราที่บ้านหรือเพื่อนๆหรือใครก็แล้วแต่นะเดินให้เขาดูนะอย่าลืมให้ผู้ปกครองเซ็นชื่อ นะครับอย่าลืมให้ผู้ปกครองเซ็นชื่อด้วยนะครับ และ ถ่ายรูปนะหน้าหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ตรงที่ข้อสิบให้ที่ผู้ปกครองเซ็นชื่อตรงนั้นนะเพื่อให้ได้ครูได้รู้ว่าเราเนี่ยได้ฝึกการเดินแล้วนะให้ผู้ปกครองเนี่ยรับรองแล้วก็เซ็นส่งใต้โน้ตคอมเมนต์ในไลน์กลุ่มนะ อย่าลืมนะครับนักเรียนอินชาอัลลอฮ์นะครับ อ่า สุดท้ายนี้ครูขอจบ เพียงเท่านี้ก่อนในวันนี้นะครับ ส่วนในคาบต่อไปอินชาอัลลอฮ์เราได้เจอกัน ในเรื่องราวสอนใจของการเดินอินชาอัลลอฮ์นะครับ อย่าลืมนักเรียนนะไปกดเข้าไปกดติดตามแล้วก็เข้าไปกดกระดิ่ง ใน ในช่อง Youtube ของคุณครูด้วยนะเพื่อที่จะได้รับการแจ้งเตือน ในคลิปต่อๆไป นะ สำหรับวันนี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์